เห็นเพื่อนๆร้องกันมาหลายทีแล้วนะฮะลองฟังกันดูฮะ รู้สึกวันนี้เราจะมีของมาแจกด้วยใช่ไหมครับ อ่า เสื้อพร้อมลายเซ็น ที่ตรงนี้มันมีแต่ความรัก ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา ที่ตรงนี้ไม่ต้องเหงา ไม่ต้องมีน้ำตา ฉันอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะตรงไหนกรี๊ดดังให้ตรงนั้นครับผม จะทำให้โลกสวยงามแต่ในวันนั้นเธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมายคำว่ารักที่เธอเป็นเช่นไรเมื่อได้รักรักเธอจึงเข้าใจคนคนนี้ คนไหนร้องดังตรงนั้นครับผม จะรักเธอไปจนตาย จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม ฝั่งนี้บ้างเนาะ จะทำให้โลกสวยงามแต่ในวันนั้นเธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมายคำว่ารักที่เธอเป็นเช่นไรเมื่อได้รักรักเธอเพิ่งเข้าใจ แจกไงดีอะเนี่ย รูปภาพครับผม จะรักเธอไปจนตายถึงหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจะรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม อ๋อร่อนได้ โอเคครับผมโอ้โหหน้าตา เดี๋ยวจะล่อนไปนะครับระวังโดนหน้านะครับอ้าวแค่นี้ อ่ะได้ยังได้หนูน้อยได้แล้ว ฝั่งนี้บ้างครับผม ร้องว่าไง จะรักเธอไปจนตาย จะรักเธอไปนานๆจะรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม ที่รักเธอคือดวงใจของฉัน ที่รักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม และฉันจะรักเธอตลอดไป เธอได้เป็นใครไม่อยากรู้ แต่เธอคือนางฟ้า ของฉัน
เหลือสองใบอ่ะ เหลือสองใบทำไงดีอะ อะไรนะฮะ ล่อนไปเลยโอ้โห ฮัลโหลตัวน้อยอันนี้อันนี้นี่รูปใครอะลูก <laughs> มีสองใบ ผมถามคำถามดีกว่าอ่า รูปนี้ครับเป็นรูปผมตอนถ่ายแข่งขันอะไรครับ เออตอบได้หมดเลยล่อนไปเลยกันครับผม เหลืออีกรูปหนึ่งฮะ ตอนแข่งเดอะสตาร์เนี่ยผมได้ที่เท่าไหร่ครับ เฮ้ยคนนั้นชัดเจนมากเลยยกคนแรกเลยอ่าช่วยช่วยส่งให้พี่คนผู้ชายคนนั้นชูมือหน่อยฮะ อ่าส่งให้พี่ผู้ชายคนนั้นนะครับอ่า อ่าคนนั้น